วันนี้พาฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อยนะ ฉันอยากไปร้านที่แกเคยพาฉันไปกินน่ะ
ฉันขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกัน จะไปร้านไหนกันหรอ
ใครเขาชวนแกฟ้า
ถ้ามีแกไปด้วย คงจะไม่ได้สักรูป เพราะว่าต้องหามุมที่ไม่มีแกอยู่ในภาพไง
ต่างคนต่างกินอ่ะดีแล้วไปพี่ใหม่ กินดิไม่กินหรอก
ก็รอแกกินอยู่ไง
นี่แกซื้อร้านไหนมาให้ฉันเนี่ย
ก็ร้านหน้าปากซอยไง ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ ไม่อร่อยเหรอ
อืม จืดๆอ่ะ ที่หลังฉันไม่ฝากแกซื้อแล้วผิดหวังทุกทีเลย
ฉันว่ามันอร่อยดีออก
โอ้ยไม่เห็นอร่อยเลย
อะไรอ่ะ
แต่งตัวอะไรอ่ะฟ้า ฉันบอกเธอกี่ทีแล้วว่าคนบ้านนอกแบบเธออ่ะไม่เหมาะกับการแต่งตัวแบบนี้หรอก แล้วนั่นแก้มหรือตูดลิงอ่ะ แดงใช่ แล้วสีลิปอะไรอ่ะ ไม่แมทเลยสักนิด
แบบนี้เรียกอะไรนะตองมันอยู่ไหมอ่ะ
แดงเชีย
แกจะแต่งตัวแบบไหนอ่ะ ก็หัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะฟ้า
นี่ ทำไมเธอสองคนชอบว่าฉันจังเลย ฉันถามจริงเหอะ ฉันไม่ทำอะไรให้
นี่ไม่ได้ว่านะ แค่เตือนเอง ทำไมแกชอบคิดลบอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ใช่ คิดบวกบ้างสิฟ้า มีคนเตือนก็ดีกว่ามีคนนินทาลับหลังนะ เนาะ
ฉันเป็นคนบ้านนอกงั้นเหรอ ฉันไม่เหมาะกับการแต่งตัวแบบนี้งั้นเหรอ ไม่สวยใช่ไหม ก็ไม่ต้องทาละ ลบออกให้หมดเลย
ปีใหม่ไปกินข้าวกันเถอะหิวไส้จะขาดแล้ว
ได้ดิ วันนี้พาฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อยนะ ฉันอยากไปร้านที่แกเคยพาฉันไปกินน่ะ
ฉันขอไปด้วยได้ไหมอ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกัน จะไปร้านไหนกันหรอ
ใครเขาชวนแกฟ้า
เอ้า ก็ตั้งแต่ฉันมาทำงานที่นี่ เรายังไม่เคยกินข้าวด้วยกันเลยนะ
ฉันไม่มีวันกินข้าวร่วมโต๊ะกับแกแน่ฟ้า เพราะพวกฉันน่ะชอบถ่ายรูปก่อนกินข้าว ถ้ามีแกไปด้วย คงจะไม่ได้สักรูป เพราะว่าต้องหามุมที่ไม่มีแกอยู่ในภาพไง
เออจริงด้วยสารรูปอย่างแกให้ฉันเอารูปลงโซเชียลลงไอจีฉันคงอายคนอื่นเขาแย่ ต่างคนต่างกินอ่ะดีแล้วไปพี่ใหม่ กินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะ แก อันนั้นเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีอะแกแต่วันเนี้ยงานเยอะมากเลยอะเนาะ
งั้นเดี๋ยวฉันทำตรงนี้แล้วแกก็ทำตรงนั้นโอเคปะจะได้เสร็จไว
โอเค ก็ดีเหมือนกัน
โห วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะจ๊ะสาวๆ พอดีเลยพี่มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบด้วย
มีเรื่องอะไรเหรอคะบอส
ที่สำนักงานใหญ่ของเรามีประกาศออกมาว่าอีกหกเดือนข้างหน้า จะมีการคัดเลือกคนไปเรียนรู้งานที่อังกฤษ แต่บอกกันเลยว่าต้องไปอยู่ที่นั่นหนึ่งปีเลยนะ เบี้ยเลี้ยงและค่าแรงเยอะมาก แต่เขาต้องการแค่คนเดียว และต้องสอบแข่งกับสาขาที่กรุงเทพด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจแจ้งพี่ได้เลยนะจ๊ะ
แล้วทุกคนมีสิทธิ์เข้าคัดเลือกหรือเปล่าคะบอส ฉันสนใจค่ะ
แน่นอนจ้ะ งานนี้ทุกคนมีสิทธิ์รับคัดเลือกหมด อยู่ที่ว่าผลงานใครจะดีกว่ากัน
เราต้องคัดคนที่ดูดีเชิดหน้าชูตาบริษัทใช่ไหมคะบอส
เรื่องพวกนั้นเป็นส่วนประกอบ ถ้าแต่งตัวดูดีและทำงานไม่เป็นน่ะ ก็ไม่ไหวนะ
แบบนี้หนูกับปีใหม่ก็คงมีลุ้นได้ไปแน่ๆ เพราะคุณสมบัติครบ ไม่เหมือน
เอาล่ะเอาล่ะสาวๆ ค่อยพูดเรื่องนี้วันหลัง เรายังพอมีเวลา วันนี้พี่ต้องเข้าสำนักงานใหญ่ก่อน เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอย่าลืมไปทำการบ้านมาแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน ฝากด้วยนะจ๊ะ
ค่ะบอส
ฉันจะได้เหรอ
บุคลิกก็แย่ หน้าตาก็ดูไม่ได้ แต่งตัวก็เชย อย่าว่าแต่จะไปเมืองนอกเลย อายเขาเปล่า
จริงแก เดี๋ยวก็ไปปล่อยไก่ที่เมืองนอก เสียชื่อบริษัทเราเปล่า
ทำไงดี อยากไปเรียนรู้งานที่ต่างประเทศ ถ้าได้ไปคงได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลย โทรไปขอกำลังใจจากแม่ดีกว่า ฮัลโหลแม่ เป็นไงบ้าง สบายดีไหม หนูก็สบายดีแม่ วันนี้หนูมีข่าวจะมาบอกแม่ด้วยนะ ที่ทำงานหนูเขากำลังคัดเลือกคนไปดูงานที่ต่างประเทศ หนูก็เลยสมัครดู แต่ไม่รู้จะได้ไปเปล่า ต้องลองสอบดูก่อนนะแม่ ถ้าหนูได้ไปจริงๆ แม่จะอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ขอบคุณค่ะแม่ หนูจะพยายามนะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะต้องไปดูงานที่ต่างประเทศให้ได้ หาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มดีกว่า
ๆเร็วสิปีใหม่ เลิกงานแล้วไปกันได้หรือยังเนี่ย
แล้วนี่งานแกเสร็จแล้วเหรอ งานฉันยังไม่เสร็จเลยอะดิ
ยังอ่ะ แต่ฉันไม่ทำแล้วฉันอยากไปเดินห้างอ่ะขืนทำต่อนะ ไม่ไหวแล้ว
เออ จริงด้วย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยมาทำต่อก็ได้เนาะ
อ้าวปีใหม่ตองจะกลับแล้วเหรอ
อืมฉันกับปีใหม่จะไปช้อปปิ้งแล้วงานอ่ะค่อยเอาพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยไม่ได้นะตองฉันต้องสรุปให้หัวหน้าอีกทีส่งพรุ่งนี้ฉันทำไม่ทันหรอก
อะไรของเธอเนี่ยนี่มันเวลาเลิกงานแล้วอีกอย่างฉันมีธุระจะมายุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
ฉันเป็นห่วงนะกลัวงานจะเสร็จไม่ทันอ่ะ
งานฉันส่งให้แกพรุ่งนี้แกจะทำทันไม่ทันมันก็เรื่องของแกไปเถอะปีใหม่ อะไรวะเนี่ย
นี่มันภาษาอังกฤษหมดเลยนี่
จะไปเมืองนอกเขาก็ต้องสอบภาษาอังกฤษสิจ๊ะ จะให้สอบเป็นภาษาไทยเหรอ เอาล่ะ มีเวลาทำข้อสอบหนึ่งชั่วโมง รีบๆทำเข้านะ ขอให้ทุกคนโชคดีจ้ะ หมดเวลาแล้วจ้ะ พี่ขอกระดาษคำตอบได้จ้ะ
แย่แน่เลยอะตอง ทำไมเขาไม่บอกก่อนนะว่าเป็นภาษาอังกฤษ ฉันก็คืนอาจารย์ไปหมดแล้วด้วย
ฉันก็ทำไม่ได้อ่ะฉันอดได้ไปแน่เลยอะแก
ฉันว่ามันก็ไม่แน่นะ พวกเราอย่าเพิ่งถอดใจกันดีกว่า
นี่ฟ้าแกทำได้เหรอฉันเห็นแกนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ก็พอทำได้อะ
ขี้โม้เด็กบ้านนอกอย่างแกจะมาเก่งภาษาอังกฤษได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอก
ปล่อยมันฝันกลางวันไปเถอะแกท่าทางเหมือนคนไม่เคยไปต่างประเทศเดี๋ยวผลออกมาก็รู้ไม่แกก็ฉันแต่ไม่ใช่มันแน่นอน แกถ้าแกได้ไปอ่ะซื้อของฝากมาให้ฉันด้วยนะแต่ถ้าฉันได้ไปฉันจะซื้อมาให้แก
เอาล่ะ ได้เวลาระทึกใจแล้วนะ ผลสอบออกมาแล้ว คนที่ได้รับคัดเลือกก็คือ ฟ้าจ้ะ
จริงเหรอคะ
ผลมันผิดหรือเปล่าคะ เป็นไปไม่ได้หรอก
เอาไปก็ขายหน้าเขาเปล่าๆ เปลี่ยนคนตอนนี้ยังทันนะคะ
น่าอายตรงไหน ฉันซะอีกที่ต้องหวังพึ่งฟ้า นี่พวกเธอรู้ไหม ฟ้าก็สอบ ไอเอล ได้ตั้งเจ็ดเลยนะ
ฮะ มันไปสอบมาตอนไหนเนี่ย
ไหนฟ้าลองบอกเพื่อนๆสิ
ตั้งแต่หัวหน้าประกาศว่าจะคัดเลือกคน ฉันก็รีบไปโรงเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมทุกวันหลังเลิกงาน และฉันก็เพิ่งไปสอบวัดระดับมาเดือนที่แล้วเองค่ะ
ในขณะที่พวกเธอสองคนมัวแต่ไปเที่ยวกัน ฟ้าเขามีความพยายามในการฝึกฝนภาษา จนได้รับคัดเลือกไปศึกษางานที่ประเทศอังกฤษ อีกอย่างนะ ฟ้ายังสอบได้คะแนนสูงสุดของทุกสาขาด้วย ความจริงแล้วฉันรู้นะ ว่าพวกเธอสองคนน่ะชอบดูถูกฟ้า แต่ฉันก็ไม่เห็นฟ้าจะตอบโต้พวกเธอเลย มีแต่เอาไปพัฒนาตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น ขัดกับพวกเธอสองคนที่ไม่มีความก้าวหน้าเลย ฉันว่าเธอสองคนควรพัฒนาตัวเองนะ จะได้ไปได้ไกล ไม่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ สำหรับฉันที่เป็นหัวหน้า ไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหน หน้าตายังไง หรือเรียนจบอะไรมา ฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันสนใจที่ว่าคนคนนั้นมีความพยายามมากแค่ไหน แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นคนในเมือง หรือคนบ้านนอก เข้าใจไว้ด้วยนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
หนูไม่ดีเองที่คิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่น ไปดูถูกคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลยอะ
ไม่ใช่ เธอไม่ควรดูถูกใครเลย ถึงแม้ว่าตัวเธอจะดีกว่า
ค่ะบอส
ฟ้า ฉันยินดีด้วยนะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ฉันเคยว่าเธอ
ฉันก็ด้วยนะ ขอโทษด้วยนะฟ้า
อืม ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้โกรธอะไรพวกเธอแล้ว
ถ้างั้นวันนี้ฉันขอพาเธอไปเลี้ยงฉลองที่เธอสอบได้นะ โอเคปะ
อืม ได้สิ
ไปด้วยกันนะคะบอส เธอด้วยนะ
เธอเลี้ยงหมดเลยเหรอ
ฉันเหรอ
ก็ได้